สวัสดีครับวันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับวันนี้จะพาลูกค้ามาพ่นกันสนิมช่วงล่างนะครับนี่นะครับ เมื่อก่อนลูกค้าเคยพ่นมาแล้วนะครับ พ่นมารอบหนึ่งละนี่ผมก็ มาไล่รายละเอียดนะครับ คัสซีกริบๆเลยนะครับนี่ ไม่มีผุเลยนะครับไม่มีดามเลยนะ เมื่อวานนะครับมีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับมาดูนะครับเขาบอกว่าคัสซีผมผุนะครับ ผมก็บอกไม่เป็นไรฮะมันผุผมก็ดูแล้วนะมันไม่มีผุเลยนะครับลูกค้าเนี่ยกริบเลยนะครับ ให้เห็นชัดเลยนะครับว่ารถของเรานี่คือคัดสรรมาอย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับรูเนี่ย ล้วงดูก็รู้ครับถ้ามันผุนะครับมันจะเป็นสนิมขึ้นเลยครับเนี่ย ดูก็รู้ครับเนี่ยดูได้เลยนะครับ ช่วงล่างคือเราเอามาพ่นกันสนิมให้เลยนะครับ เพื่อลูกค้าจะไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ นี่นะครับ กริบเลยนะครับ เนี่ยนี่ลูกค้าเขาพ่นมานะครับพ่นอะไรเนี้ย เนี่ยสียังเป็นสีเหล็กอยู่เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพ่นซ้ำอีกนะครับ นี่นะครับเขาพ่นมานานแล้วมันลอกนะครับเนี่ยผมก็จะพ่นมาอีกนะครับ ไม่มีผุเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันพ่นมาแล้วมันลอก แต่ผมก็จะพ่นใหม่นะครับ เนี่ยใต้ท้องกริบเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหม ผมตะแคงให้ดูนะครับจะเห็นหรือเปล่า อ่ะนี่นะครับ นี่ครับเราทำให้ลูกค้าแบบดีๆเลยนะครับกริบเลยนะ เนี่ยเราก็จะมาไลฟ์นะครับ เพื่อไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ให้ลูกค้าแบบ นี่นะครับดูตัวเลขยังอยู่เลยนะครับ นี่แต่เขาพ่นมานานนะครับสีมันแบบเนี่ยนี่เมื่อก่อนเขาพ่นมานะครับผมก็พ่นซ้ำอีกทีนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ หรือฝากกดติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับก๊อบรถบ้านแล้วก็เพจก๊อบรถบ้านนะครับ หรือติดต่อมาเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับ รถของเราจอดอยู่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ มาดูกันได้ครับ เก็บงานให้ดีมากเลยนะครับ คัสซี คลิป ไม่มีผุการันตีครับ ขอคัดสรรรถให้ลูกค้าอย่างดีเลยนะครับ โอเคครับ